สวัสดีครับ วันนี้พบเกม Moonlight Blade กับผมครับ Mister K วันนี้ครับอยู่เกมของ Moonlight Blade กันอีกครั้งเนาะก็จากคลิปก่อนนะครับที่ผมเล่น Moonlight Blade ในเซิร์ฟเวอร์ไทยแบบ closed beta ไปเนาะซึ่งค่อนข้างจะสนุกมากๆครับสนุกมากๆมันมากๆนะครับทั้งในหมวดของเนื้อเรื่อง quest หลัก quest รอง ทั้งในการต่อสู้เนาะคือมันโคตรมันนะครับแล้วก็ตอนนี้นั้น closed beta ได้จบลงไปแล้วเนาะแต่ผมอารมณ์ค้างครับ <laughs> อารมณ์ค้างครับเลยต้องมาเล่นในเซิร์ฟเวอร์ของไต้หวันต่อนะครับซึ่งวันนี้ครับเราจะมาดูนะครับว่าสามอาชีพครับ ถ้าหากคุณเล่นนะครับใน closed beta หรือคุณดูคลิปผมไปเนาะอาชีพนะครับของในเซิร์ฟเวอร์ไทยอ่ะจะมีแค่หกอาชีพ แต่ในของเซิร์ฟเวอร์ไต้หวันครับจะมีทั้งหมดก็คือเก้าอาชีพเนาะ หลักหก รองอีกสามเนาะ ซึ่งรองสามอันเนี้ย เดี๋ยวก็จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยในอนาคตเนาะแต่ตอนนี้ถ้าหากเปิด Open Beta มาก็จะมีแค่หลักหกอาชีพเนาะ วันนี้ครับเราจะมาดูนะครับว่าสามอาชีพรองเนี่ยที่จะมาในอนาคตนะครับ skill จะเป็นยังไงสวยงามหรือเปล่าเนาะ ก็จะมีนะครับหนึ่งครับก็คือจะเป็นนักกระบี่ อ่าผมขอเรียกว่าเป็นกระบี่หยินหยางเนาะเพราะเขาใช้พลังเหมือนพวกอ่าพลังของหยินหยางนะครับ ซึ่งเป็นสายของ damage นะ สาย damage เหมือนกระบี่ธรรมดานะครับนี่เลยอันนี้คือสาย damage ของธรรมดานะกระบี่เดี่ยวนะครับ ส่วนกระบี่คู่เนี่ยก็เป็น damage เหมือนกันนะครับ แล้วก็อันสองครับก็คือจะเป็นเหมือนนักรบนะครับซึ่งอันนี้เป็นสายถึกนะครับ สายถึกเหมือนกับหอกนะครับ นี่ก็ถึกเหมือนกันแต่ใช้หอกนี่ก็เป็นดาบแต่เป็นสายถึกนะครับ ซึ่งค่อนข้างจะมี skill ที่คล้ายกันก็คือสามารถเพิ่มพลังให้กับตัวเองเนาะเป็นสายถึกนะครับเป็นแนวหน้านะ สุดท้ายครับก็คือจะเป็นนักฆ่าครับซึ่งเนี่ยค่อนข้างจะมีลูกเล่นที่แปลกมากๆนะครับคือจะมีการโจมตีที่ไวแล้วก็จะมีการติดพงติดพิษเนาะ ซึ่งมันแปลกครับ เราไปดูสก skill การเล่นกันเลยครับ เริ่มกันจากกระบี่คู่นะครับก็จะเป็นตัวละครที่ใช้กระบี่คู่เนาะ คือจริงๆนะครับเขาจะใช้แค่หนึ่งกระบี่ในการโจมตีแต่ก็จะมีแค่บาง skill ที่จะออกมาคู่นะครับเท่นะ skill ครับ skill หนึ่งครับ ค่อนข้างจะไวนะครับเป็น skill แบบระยะกลางนะครับไม่ได้ใกล้หรือไกลกลางนะสองครับ เห็นไหมครับมี skill ครับในการเรียกเงาออกมาโจมตีครับคือเป็นตัวละครออกแนวกระบี่บวกเอาพลังหยินหยางเนาะ แล้วก็ skill พิเศษครับ skill สุดท้ายครับ นี่ครับเป็นการสร้างครับโดมพลังออกมาครับเหมือนลูมนะครับ ศัตรูครับจะไม่สามารถขยับไปไหนได้ครับซึ่งดีนะในโหมดของ พี วี พี ในโหมดของอาการตี monster เนี่ย ศัตรูครับหรือคู่ต่อสู้ครับจะไม่สามารถขยับไปไหนได้ซึ่งมันดูโกงนะครับ อ่าผมคิดว่านะครับถ้าหากเอาไปต่อสู้ในโหมดของ พี วี พี เนี่ย ร้ายน่าดูนะครับแล้วก็ไม่ตายครับ เหมือนเป็นการเรียกเงานะครับเป็นการเรียกเงาออกมาโจมตีด้วยเลยครับ ก็พลังของเขานั้นจะเป็นสีขาวพลังเงาก็จะเป็นดำเนาะก็เหมือนหยินหยางนะครับ เราไปดู combo กันเลยครับ กระบี่คู่หยินหยางนะครับก็เป็นตัวละครที่การโจมตีเนี่ยแบบระยะกลางเนาะไม่ได้ไกลมากหรือใกล้มากนะครับ แล้วก็เป็นตัวละครที่โจมตีค่อนข้างจะไวนะครับแล้วก็มีลูกเล่นของการใช้งงใช้เงาแล้วก็ใช้การกางของโดมพลังนะครับ ซึ่งโดมพลังของเขาเนี่ยค่อนข้างจะโกงนะครับเพราะพอกางปุ๊บศัตรูนะครับจะค้างนะครับจะหยุดนิ่งนะครับจะค้างไปเลยซึ่งไอ้ตรงจุดนี้ผมคิดว่านะครับ มันโกงมากนะ นะครับพอกางปุ๊บศัตรูค้างไปเลยครับแล้วก็โจมตีได้เนาะค่อนข้างจะเป็นอ่า skill ที่ดูโกงมากๆนะครับแต่ cooldown เนี่ยอาจจะนานไปหน่อยนะ แต่ถ้าหากใช้ได้เนี่ยโอ้โหแจ่มมากนะครับ แล้วก็มีการเรียกเงามาโจมตีนะครับซึ่งเงาเนี่ยก็โจมตีค่อนข้างจะไกลอยู่นิดหนึ่งนะครับ combo ไว combo หลากหลายเนาะ เท่มากครับ <laughs> โคตรเท่นะครับตัวละครตัวนี้ แล้วก็ combo ขั้นสูงครับ ไวมากครับไวมากๆกับ skill ของเขาเนี่ย แต่ท่านี่ครับโคตรเท่ครับเป็นการเรียกกระบี่ออกมาครับด้านหลังนะครับเหมือนเป็นเทพกระบี่เนาะการโจมตีก็จะเป็นระยะกลางนะครับดูใหม่ครับ ท่าเนี้ยผมคิดว่านะครับถ้าเอาไปเล่นจริงๆนะ เอาไปปราบบอสเนี่ยดีแต่เอาไปเล่นในอาในหมวดของ พี วี พี เนี่ย ไม่น่า work มั้ง <laughs> เพราะมันเป็นการแค่ตีไปแบบระยะกลางเนาะ แล้วก็ combo สุดท้ายครับ อันนี้ก็เท่นะครับมีการวาดของคลื่นพลังหยินหยางนะครับ ประมาณนี้เนาะกระบี่คู่หยินหยางนะครับ skill และก็อาชีพของนักฆ่านะครับซึ่งอาชีพเนี้ยผมค่อนข้างจะชอบเป็นพิเศษนะครับเพราะ skill เขานั้นไวครับไวมากๆเลยคือกระบี่คู่เนี่ยคิดว่าไวแล้วใช่ไหมอาชีพนี้ไวกว่าครับและแถมมีการติดพงติดพิษด้วยนะครับ ก็เป็นตัวละครที่มีลูกเล่นเยอะอ่าด้านของความไวด้านของการติดพิษเนาะ มาดู skill กันเลยครับ skill โจมตีครับ อ่าเท่ป่ะ <laughs> โคตรเท่ครับคือเขาจะเล่นกับความเร็วนะครับ นักฆ่าครับ ความเร็วแล้วก็พงพวกพิษเนาะแล้วก็ skill อาสุดท้ายครับ skill เนี้ย สามารถใช้ในการอาลอบสังหารได้ครับ หายตัวครับ skill หายตัวนะครับโคตรเท่เลยเห็นไหม <laughs> ศัตรูก็มองไม่เห็นนะครับ ก็สมชื่อเนาะนักฆ่าครับเขาคือนักฆ่า skill ก็ต้องมีการเล่นกับความไวเล่นกับพงกับพิษเนาะ ผมชอบนะตัวตัวละครตัวเนี้ย ถ้ามานะครับเซิร์ฟเวอร์ไทยผมเล่นแน่นอนอาชีพเนี้ย เท่มากๆครับไวมากๆครับแล้วมีพงมีพิษด้วยผมชอบนะ แล้วก็ไม่ตายครับ ประมาณนี้ครับ skill พื้นฐานเนาะ เท่มากครับ เรามาดู combo ขั้นสูงกันเลยครับ เรามาดู combo กันเลยครับ ก็ตัวละครเน้นพิษเน้นไวเนาะ นักฆ่านะครับ คือชอบออร่าออร่าดำๆเขียวๆเนาะของพงของพิษนะครับ สมกับชื่อนักฆ่าเนาะ โคตรไวอ่ะ <laughs> ผมชอบมากเลยนะอาชีพเนี้ยส่วนตัวนะครับชอบมาก นี่คือแค่ combo พื้นฐานนะครับนี่คือพื้นฐานนะครับ สูงขึ้นครับ เอาใหม่สิโคตรไวเลย อืมเท่มากครับ combo ยาวขึ้นครับ คือถ้าหากเอาไปเล่นในโหมดของ พี วี พี เนี่ย คู่ต่อสู้ท่าทางจะจับตัวยากนะครับจับตัวยากมากครับสมมุติจับได้ ก็กดล่องหนครับนี่เลยเห็นไหม ล่องหนไปแล้ว แล้วก็ไปฆ่าด้านหลังครับคือเป็นตัวละครที่น่าจะต่อกรยากตัวหนึ่งนะครับ จับตัวก็ยากถ้าจับตัวได้ก็มีหายตัวหนีด้วยโอ้โห โคตรแจ๋วนะครับ ของโบขั้นสูงครับ คือ skill เขาเนี่ย skill ทำให้ล้มเยอะนะ combo ยาวมากครับ โคตรยาวอะ <laughs> combo สุดท้ายนะครับถ้าหากโดนไปนะครับในโหมดของ พี วี พี เนี่ย ผมคิดว่านะครับเกินครึ่งหลอดอะเกินครึ่งหลอดแน่ๆนะครับ skill เนี้ยเพราะมันค่อนข้างจะยาวมากๆนะครับแล้วก็ อากันยากนะเพราะเขาจะเข้าด้านหลังนะครับก็เป็นตัวละครที่ค่อนข้างจะเก่งแล้วก็ดูต่อกรยากมากครับในโหมดของ พี วี พี นะครับดูต่อกรยากนะครับนักฆ่านะครับ สุดท้ายครับอาชีพของอ่าเรียกว่าเป็นนักดาบเนาะ อาชีพนะครับเหมือนเป็นการเอาอาชีพของนักหอกนะครับมาอัปเกรดให้กลายเป็นอาชีพนี้ คือเขาจะออกเป็นแนวเน้นถึกนะครับเน้นถึกเป็นแนวหน้าซะมากกว่านะครับซึ่งอาชีพหอกเนี่ยที่ผมเล่นมานะผมรู้สึกนะครับว่าเขาค่อนข้างจะ damage น้อยแล้วก็ช้ามากๆซึ่งอาชีพนี้ดาบเนี่ยเหมือนกันครับ damage อาจจะไม่เยอะแล้วก็ค่อนข้างจะช้านิดนึงแต่จะไวกว่าแล้วก็มีระยะที่ไกลกว่าหอกออกมาหน่อยหนึ่งนะครับก็คือเป็นอาชีพที่อัปเกรดมาต่อจากหอกเนาะ skill หนึ่งครับ ไกลนะครับ สองครับ skill นี้ค่อนข้างจะมีฮิตเยอะนะครับแล้วก็สามครับ สามเนี่ยน่าจะเป็นการจับจ้องศัตรูเนาะผมก็งงเหมือนกัน skill สามคืออะไรเนี่ย สี่ครับ พุ่งเข้าไปฟันครับก็ปกตินะครับแล้วก็ห้าครับ skill อาการ buff นะครับ เป็นการ buff ตัวเอง skill เนี่ยเหมือนกับหอกครับหอกก็มี skill นี้นะเป็นการ buff ตัวเองนะครับซึ่ง buff ไปก็ทำให้ตัวเองถึกขึ้น damage แรงขึ้นนะครับก็ตรงๆก็คือว่าเป็นอาชีพที่เน้นแนวหน้าซะมากกว่านะครับแล้วก็ skill ไม้ตายครับ ไม้ตายดูวงกว้างกว่าหอกนะครับ skill หนึ่งใหม่ซิเอฟเฟกต์มันชอบไม่ออกฮะ skill หนึ่งเนี่ยเอฟเฟกต์ออกยากเหลือเกินสอง ประมาณนี้เนาะ skill พื้นฐานครับก็เป็นตัวละครที่เน้นในด้านของแนวหน้าถึกซะมากกว่านะครับ เราไปดู combo กันเลยครับ มาดู combo กันเลยครับ คือถ้าหากเล่น combo ดีๆนะมันก็ดูเท่ขึ้นนะครับ แต่อาความไวเนี่ยก็จะไวน้อยกว่าผู้นักฆ่าหรือกระบี่คู่นะครับ แต่ก็เอาไปลุยแนวหน้านะครับค่อนข้างจะสบายนะครับแนวหน้าสบายนะเพราะมันตายยากมันถึกอะ combo เขานะครับส่วนมากจะเป็น combo ที่ต้องกดโจมตีธรรมดาด้วยนะครับไม่ใช่ว่ากดแค่ skill นะ เห็นไหมครับความไวนะครับค่อนข้างจะช้ากว่าอย่างเห็นได้ชัดนะครับ แล้วก็การเล่น combo เนี่ยดูยากกว่ากระบี่แล้วก็นักฆ่านะครับเพราะเขาต้องกดทั้งการตี skill ทั้งการตีธรรมดาเนาะ แต่ก็มีข้อดีตรงที่ว่าอ่า skill buff ทำให้เขาอ่าแรงขึ้นนะครับ skill นี้เห็นไหมครับ มาถึงครับ เปิดด้วยการใช้โล่ครับ คือเป็นแนวหน้าเนาะ รับ damage ก่อน เปิดโล่ แล้วก็ค่อยสวนกลับไปครับ ก็เหมาะดีนะ ก็เป็นอาชีพที่ผมคิดว่านะครับ ค่อนข้างจะเหมาะกับคนที่อ่าค่อนข้างชอบถึกๆ เน้นแนวหน้าไม่กลัวตายอะไรอย่างเงี้ย ค่อนข้างจะเหมาะนะครับอาชีพเนี้ย โอ้ combo นี้แจ๋วแฮะ เป็น combo ที่เอาไว้ตีหมู่นะครับ อืม แจ๋วแฮะ ถ้าหากคู่ต่อสู้ลุมมาก็ตีหมู่ไปเนาะ แล้วก็ combo สุดท้ายครับ combo นี้เป็นการโจมตีแบบระยะกลางฮะ ก็เป็นตัวละครที่ทั้งมีทั้งกลางและก็ใกล้นะครับ แต่ผมคิดว่า skill combo เนี้ยแจ่มที่สุดนะครับ ก็เป็นการโจมตีแบบหมู่เนาะเอาไว้จากการบอสได้ monster ได้หรือในโหมดอ่าสงคราม สงครามแจ่มนะครับ เพราะเขาจะพุ่งเข้าไปเลยแนวหน้าแล้วก็กด skill นี้เลย พอกด skill นี้ปุ๊บศัตรูก็โดนทั้งหมดเนาะก็สงครามเนี่ยคู่ต่อสู้เยอะเลยครับ แต่ถ้าหากในโหมดของ พี วี พี เนี่ย เน้น combo เดี่ยวจะดีกว่าเนาะเพราะมันแค่หนึ่งหนึ่งนะครับ สกง skill ก็มีประมาณนี้เนาะ ส่วนนะครับในเซิร์ฟเวอร์ไทยครับจะเปิด Open Beta วันไหนนั้นก็ยังไม่ทราบเนาะก็รอฟังข่าวได้ทางของแฟนเพจ Moonlight Blade Thailand เนาะเดี๋ยวเขาก็จะประกาศนะครับ แล้วก็เชื่อว่าไม่นานเกินรอครับ เดี๋ยวเซิร์ฟเวอร์ไทยก็จะเปิดมานะครับ และก็สามอาชีพนี้ทั้งกระบี่คู่นักดาบแล้วก็นักฆ่าเนี่ยอนาคตก็จะเข้าในเซิร์ฟเวอร์ไทยเช่นเดียวกันนะครับ ก็รอเล่นได้เลยครับสามอาชีพรองเนาะกดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับ ลิงก์ข้อมูลข่าวสารอยู่ใต้คลิปนะ สวัสดีครับ